สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden ครับ อี พี นี้อาจจะเปิดตัวแปลกๆไปนิดนึงครับ วันนี้จะเป็นการ เปิดโปรล้างตู้บอนสีอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ต้องบอกอย่างชัดเจนหน่อยครับ เพราะว่า อี พี ที่แล้วโดนตำหนิจากลูกค้าว่าทำไมไม่บอกชื่อบอนสีเลย ต้องบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับว่าอ่า อี พี นี้ เป็นคลิปจำหน่ายบอนสี ราคาโปร ห้าสิบ บาทเช่นเคยครับ แต่เป็นบอนสีลูกไม้ทั้งหมดนะครับเนาะจะยังไม่มีบอนสีที่มีชื่อขึ้นนะครับ อี พี นี้เนาะ อี พี นี้ก็จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าต้นเช่นเคยครับ ที่พร้อมจำหน่ายนะครับเนาะใครสนใจต้นไหน ก็ เหมือนเดิมครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ ที่มุมจอ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า ได้เช่นกันครับ หรือ Facebook ผมก็จะขึ้นไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ สามารถ สแกน หรือโทรมาหรือเพิ่มเพื่อนจาก Facebook มาได้ทั้งหมดเลยครับ สามช่องทางนะครับเนาะ ส่งลำดับต้นเข้ามาครับ ผมจะมีลำดับต้นเขียนไว้ที่ต้นนะครับเนาะชอบต้นไหน จำต้นนั้นไว้หรือจดต้นนั้นไว้นะครับ แล้วก็ส่งเข้ามาใน ไลน์ หรือใน Facebook หรือโทรมาผมก็ได้ครับสำหรับคนเฒ่าคนแก่ที่เพิ่มเพื่อน จาก Facebook ไม่เป็น สแกน คิว อาร์ Code ไม่เป็น โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับนะ ส่วนค่าจัดส่งนะครับ สี่ต้นแรก ราคา หกสิบ บาทครับ เช่น ซื้อหนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้น ค่าส่งก็ หกสิบ บาทครับ แต่ถ้าเกิน สี่ต้นขึ้นไป ขอบวกเพิ่มอีก สามสิบ บาทครับ เช่น ซื้อ หก ต้น ค่าส่ง เก้าสิบ บาท ซื้อ เจ็ด ต้น ค่าส่งก็ เก้าสิบ บาท หรือซื้อ แปด ต้น ค่าส่งก็ เก้าสิบ บาท เช่นกันนะครับเนาะ เพราะว่า หนึ่งตะกร้าจะสามารถส่งต้นไม้ได้ สี่ ต้น นะครับ ค่าจัดส่งตอนนี้ผมขออนุญาตปรับนะครับ เพราะว่าไปรษณีย์ ปรับค่าจัดส่งมากเลยครับ ตอนนี้ค่าจัดส่งสูงมาก ค่าจัดส่งจริงๆแล้ว สำหรับไปรษณีย์นะครับเนาะสี่ต้นหนึ่งตะกร้าจะอยู่ที่ หกสิบเก้า บาท นะครับ อันนี้ยังไม่รวมค่าตะกร้าค่าแพ็คกิ้งนะครับนะ เลยขอปรับค่าจัดส่งนิดหน่อยครับผม โอเคนะครับสำหรับท่านที่เข้าใจแล้วเรามาเริ่มดูต้นไม้กันเลยครับ ต้นที่หนึ่งครับ สีดุดุเข้มๆแบบนี้เลยนะครับวันนี้ต้องขออภัยนะครับที่เข้ามาเปิดใน เปิดคลิปในบ้านเนาะเพราะว่าวันนี้เลิกงานช้าครับเลยทำให้ข้างนอกมืดแล้วและตอนนี้ยุงเยอะมาก ก็เลยเข้ามาเปิดคลิปในบ้านนะครับเนาะ อี พี นี้จะเจอกันในบ้านนะครับอันนี้ต้นที่หนึ่งเนาะ ต้นที่สองครับ ต้องบอกลูกค้าก่อนนะครับว่าเป็นลูกไม้ทั้งหมดเลยนะครับเนาะเป็นไม้ที่ยังไม่มีชื่อนะครับ ต้นที่สามครับ ด่างทุกต้นครับเห็นไหมเอ่ยลูกค้าจะเห็นเนาะจุดขาวๆจุดเขียวๆตัวนี้ครับนั่นอันนี้คือรอยด่างของเขานะครับเนาะ ต้นที่สามครับ ต้นที่สี่ครับ ลายชัดๆแบบนี้เลย ต้นที่ห้าครับ ดูชัดๆนะครับ ห้าสิบบาททุกต้นนะครับ ใครสนใจต้นไหนจำต้นไว้แล้วก็ส่งมาที่ ไลน์ ใน Facebook หรือโทรมาก็ได้นะครับ ต้นที่หกครับ เป็นลูกไม้ทุกต้นนะครับลูกค้า เป็นลูกไม้ที่ยังไม่มีชื่อนะครับ โอ้อันนี้สวยครับต้นที่เจ็ดครับ สวยมาก นี่คือใบล่าสุดของเขานะครับแดงสดสดแบบนี้เลย ต้นที่แปดครับ ต้นที่เก้าครับ ด่างทุกต้นครับอย่างที่ผมบอกเนาะ จะมีจุดด่างเขียวด่างขาวแล้วแต่บางต้นนะครับ ต้นที่สิบครับ นี่ทรงกอทรงพุ่มสวยมากครับนี่คือใบล่าสุดของเขาเนาะ ต้นที่สิบนะครับ ต้นที่สิบเอ็ดครับ ต้นที่สิบสองครับโอ้โหอันนี้สวยครับ สีแดงสดมากแล้วก็ติดด่างเขียวตรงนี้เนาะเห็นไหม ต้นที่สิบสองครับ ต้นที่สิบสามครับ สวยมากต้นนี้ เป็นบอนใบกลมเนาะ ต้นที่สิบสามนะครับต้นนี้เนาะ ต้นที่สิบสี่ครับ อืมชมพูมาอีกแล้ว ต้นที่แล้วขายดีมากครับโทนชมพูแบบนี้เนาะชมพูขาวแบบนี้เลยติดด่างนิดๆเนาะ ตอนที่แล้วขายไม่ทันเลยครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูในคลิปที่แล้วนะครับ ต้นที่สิบห้าครับ ติดด่างทุกต้นอย่างที่ผมบอกเลยครับ บอนสีลูกไม้นี่ หลายๆท่านอาจจะไม่ชอบเนาะ เพราะว่าไม่มีชื่อไม่ได้โด่งดังอะไรนะครับเนาะแต่ ยิ่งโตยิ่งสวยนะครับบอนสีลูกไม้บอกไปก่อนเลยนะครับเนาะสำหรับคนที่รักในบอนสีนะครับไม่ควรพลาดเนาะ คลิปนี้โอ้โหตัวนี้สวย ตัวที่สิบหกครับสวยมากนี่เห็นไหมครับ สวยมากเลยต้นที่สิบหกสวยจริงๆครับ ใบใหม่ออกมายิ่งสวยนะครับสวยมากเลยอันนี้คือใบก่อนหน้านะผมให้ดูนะครับเนาะ นี่คือใบก่อนหน้าออกชมพูขาวนะครับเนาะ อันนี้ครับคือใบก่อนหน้าอันนี้คือใบล่าสุดนะครับ สวยมากครับต้นที่สิบหก เอาไว้ได้ไหมเนี่ยไม่ขายได้ไหม สวยจัง ต้นที่สิบเจ็ดครับ ขออนุญาตปัก ใหม่ ต้นที่สิบเจ็ดครับ สวยมากเหมือนกันเลยนี่คือใบล่าสุดครับขอจะขึ้นไม่สุดเนาะ ต้นที่สิบเจ็ดครับ สิบเจ็ดก็สวยครับสวยมากเลย ต้นที่สิบแปดครับ ดูใบนี้ครับ ติดฮาร์ปเลยเห็นไหม อีกฝั่งหนึ่งขาวอีกฝั่งหนึ่งเขียวครับสวยมากเลย ต้นที่สิบแปดครับ ต้นที่สิบเก้าครับ ดูใบล่าสุดครับ ติดขาวชมพูเช่นกันกระดูกชมพูนะครับเนาะ ต้นที่สิบเก้านะครับ ต้นที่ยี่สิบครับอืม สวยมากครับ ยี่สิบ อยากเก็บไว้ทำพ่อแม่พันธุ์เหลือเกินครับต้นนี้ ต้นที่ยี่สิบครับ ต้นที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่เอาใจสายแดงมากเนาะ แดงสดๆครับติดด่างตลอดทุกต้นทุกใบเลย ยี่สิบเอ็ดครับ ต้นที่ยี่สิบสองครับ ตัวนี้ dark เลยครับแดง dark เลย แดงติดดำเลยนะครับเนาะ ติดดำทุกใบเลยครับ ยี่สิบสองครับตัวนี้สวยครับสวยจริง ต้นที่ยี่สิบสามครับ กลับมาสายชมพู สวยจัด สวยมากครับต้นนี้ ต้นที่ยี่สิบสี่ครับ เห็นไหมเอ่ย คนเล่นบอนสีน่าจะทราบกันอยู่ครับ อันนี้เห็นอะไรไหมครับ สวยมาก ด่างสวยมาก ต้นที่ยี่สิบสี่นะครับ ต้นที่ยี่สิบห้าครับ อันนี้คือใบก่อนหน้าเนาะ อันนี้คือใบล่าสุดครับ อันนี้คือต้นเดียวกันนะครับ มาให้ดูกันเนาะ อันนี้คือต้นเดียวกันนะ เห็นไหมครับ ในแต่ละใบความแตกต่างขึ้นมาเรื่อยๆครับ ต้นที่ยี่สิบห้าครับ แล้วดูแดงครับ แดงกัดขาวด้วยเห็นไหม ด่างขาวออกมาเห็นไหมครับ ยี่สิบห้าครับ ห้าสิบบาททุกต้นเลยนะครับเนาะ ตั้งแต่ต้นคลิปยันตอนนี้เนาะ คือราคาห้าสิบบาททุกต้นนะครับ ต้นที่ยี่สิบหกครับ สวยจัด ขาวจั๊วะ ดูใบนี้ครับ ต้นที่ยี่สิบเจ็ดครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าต้นไม้ในแต่ละต้นจะมีแค่เพียงแค่ต้นเดียวนะครับเนาะเพราะว่าบอนสีจะไม่มีลวดลายที่เหมือนกันเลยนะครับแม้แต่ต้นเดียวเนาะใครมาก่อนได้ก่อนนะครับใครตัดสินใจเร็วได้เร็วเนาะอันนี้คือใบล่าสุดครับอันนี้คือใบก่อนหน้าอันนี้คือใบล่าสุดครับดูสวยมากเห็นไหมครับอันนี้คือต้นที่ยี่สิบเจ็ดนะครับต้นที่ยี่สิบแปดครับโอ้โหห้าสิบบาทครับต้นที่ยี่สิบแปดครับสวยจัดต้นที่ยี่สิบเก้าครับนี่อันนี้ก็คือลูกไม้นะครับเนาะบอกทุกท่านให้รับทราบกันก่อนนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้ว อี พี ที่แล้วผมก็ว่าผมพูดเนาะว่าเป็นบอนสีลูกไม้เนาะแต่คุณพี่เขาน่าจะฟังไม่หมดครับก็คอมเมนต์เข้ามาว่าทำไมไม่บอกชื่อด้วยผมว่าผมบอกไปแล้วเนาะ อี พี นี้ก็จะบอกซ้ำเหมือนเคยครับก็คือเป็นบอนสีลูกไม้นะครับยังไม่มีชื่อนะครับเนาะต้นนี้คือต้นที่ยี่สิบเก้าครับสวยมากครับต้นที่สามสิบครับ แดงแป๊บต้นนี้ครับ นี่คือใบล่าสุด สวยมาก ต้นที่สามสิบเอ็ดครับ ขาวจั๊วะนะครับใบนี้เนาะ กัดเขียว ด่างชมพูเห็นไหมครับ สวยงามมากครับ ต้นที่สามสิบสองโอ้ยมาอีกแล้ว สวยๆครับห้าสิบบาท ต้นที่สามสิบสองครับ และต้นสุดท้ายของ อี พี นี้ครับก็คือต้นที่สามสิบสามครับ ต้นนี้ใหญ่กว่าพวกครับ ให้ดูความ กัดสีของเขาเนาะ ต้นที่สามสิบสามครับ โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ก็ มีทั้งหมดที่พร้อมจำหน่ายก็คือสามสิบสามต้น ใครสนใจต้นไหนพี่ๆน้องๆป้าๆน้าๆอาสนใจต้นไหนนะครับเนาะสามารถจำลำดับต้น แล้วก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า หรือ เพิ่มจาก ไอ ดี ไลน์ ที่มุมจอหรือเพิ่มจาก Facebook ที่จอได้เลยครับ สำหรับท่านที่สามารถสแกน คิว อาร์ Code เป็นก็สแกน คิว อาร์ Code ใน ไลน์ มานะครับเนาะสำหรับป้าๆคุณน้าคุณยายที่เพิ่มเพื่อนจาก ไลน์ ไม่เป็นหรือ Facebook ไม่เป็นสามารถโทรมาเลยครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า ครับพร้อมจัดส่งทุกวันนะครับเนาะไม่มีรอบไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าไม้เราออกมามีจำนวนจำกัดนะครับในแต่ละรอบ แล้วก็ฝากพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับเพราะว่าเวลามีต้นไม้สวยๆราคาถูกๆแบบนี้มาจำหน่าย ทุกท่านจะได้ไม่พลาดครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ